เราก็กำลังจะเดินทางไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโล แต่ว่าแบตเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลัวว่าจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวจะต้องหาสถานีชาร์จก่อนครับ แต่ว่าสถานีชาร์จก็ห่างไกล เราต้องวิ่งย้อนกลับที่เดิมไปอีก สิบแปด กิโล แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปชาร์จให้เต็มๆไว้ก่อนครับ สิบแปด กิโลก็กินไฟแค่ไม่กี่บาทครับ โอเค โอ้ชาร์จว่างเลยครับ วิ่งมา เจ็ดสิบห้า กิโล แบตลูกแรก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลูกที่สอง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้มาดูวิธีการชาร์จคร่าวๆกันนะครับ เริ่มจากเราเสียบ ที่ชาร์จก่อนนะครับ เสียบเข้าตัวรถเหมือนกับที่เราเสียบที่บ้านเลยนะครับ แล้วก็ปลั๊กเราจะต้องมาเสียบกับ หัวแปลงแบบนี้นะครับ หัวแปลงไททู ด้านนี้เป็นปลั๊ก เสียบเข้าไปครับ อ่า จากนั้นก็มาที่ตู้นะครับ ดึงสายออกมากดปุ่ม ดึงสายไททูนะครับที่เป็น เอ ซี แล้วก็เสียบ ด้านนี้นะครับ เสียบให้แน่นๆ แค่นี้ เปิดแอปครับ เปิดแอป เปิดแอป อี วี นะครับ ก็สแกน กดสแกน สแกน แล้วก็กดปุ่มเริ่มได้เลยนะครับ เป็นการ เริ่มชาร์จ เขาก็จะมีแจ้งว่าเวลารวมได้ ห้าสิบแปด นาทีนะครับ กดเริ่ม ตู้มีเสียงดังแต๊กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ กล่องชาร์จ มีไฟเข้ามาแล้วครับ พัดลมทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเริ่มชาร์จอยู่นะครับ เราก็รออย่างเดียว แต่ว่าที่ตู้นี้เขาจะตัดทุก ห้าสิบห้า นาทีนะครับ อย่างเช่น สิบโมงห้าสิบห้า เขาจะตัดการทำงานนะครับ ถ้าเรามาชาร์จ สิบโมงครึ่ง เราก็จะได้แค่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น เครื่องก็จะตัดนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่เหมือนกับตู้อื่นนะครับ รอต่อไปนะครับ ถ้าอยากจะหยุดชาร์จก็กดปุ่มแดง หรือกดปุ่มนี้ก็ได้ นะครับ สำหรับเรารถไฟฟ้านะครับ ที่แปลงเป็นกับที่ชาร์จของตัวรถก็ให้เราเลือก เอ ซี นะครับ พวกนี้ก็เอาไว้กับชาร์จรถ สายเส้นใหญ่มากนะครับ สายไฟแรงสูง ส่วนความเร็วในการชาร์จก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหัวชาร์จของสถานีชาร์จนะครับ ขึ้นอยู่กับที่ชาร์จของเราเลย อย่างเช่นถ้าที่ชาร์จเรา สาม แอมป์ก็ช้านะครับ เราก็ควรใช้เป็น หก แอมป์ สิบ แอมป์ อย่างตอนนี้ผมใช้ สิบห้า แอมป์เลยนะครับ เป็นที่ชาร์จของ Deco Suzu ก็จะได้เร็วหน่อยนะครับ ชาร์จไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาทีนะครับ ได้แบตมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เสียเงินไป เก้า บาท เดินทางต่อครับ